สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์แป๋วแหวว คันฉ่องส่องชะตา สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสาม ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ โดยดิฉันใช้หลักการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนานะคะ คุณก็สามารถใช้ราศีในการรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณนะคะ ได้โคจรไปเล็งลัคนาราศีกรกฎอยู่นะคะ และก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ แล้วยังมีดาวศุกร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภาด้วย ได้โคจรไปเป็นเกษตราธิบดีเช่นกันนะคะ อยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ให้ทราบไว้เลยนะคะ ว่าคุณจะแฮปปี้มีความสุขกับการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ เพราะว่าดาวนะคะมาเริ่มขยับเดินดีขึ้นแล้วนะคะ คุณลองนึกย้อนกลับไปดูนะคะ ในช่วงประมาณต้นปีนะคะ คุณจะมีปัญหาขัดแย้งนะคะ มีปากเสียงกับหุ้นส่วนนะคะ หรือไม่ก็ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังค่ะ แล้วการเงินการทองของคุณนะคะ การติดต่ออะไรก็มีปัญหาไปหมดเลยล่ะค่ะ แต่พอเข้าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ดาวเริ่มขยับดีขึ้นแล้วนะคะ ตามที่ได้บอกไปแล้วค่ะ จากการโคจรของดวงดาวนะคะ ก็คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่ได้ตำแหน่งที่ดีนะคะ แล้วก็ยังมีดาวอังคารด้วยนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงาน และก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีกรกฎด้วย โดยดาวอังคารนั้นนะคะ ได้โคจรเป็นมหาอุดนะคะ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของไพ่นะคะ ไพ่เจ้าสนามคุณนะคะ ก็คือ The Hierophant นะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะมีหลักฐานมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะ จะมีตำแหน่งหน้าที่ที่มันที่มันมั่นคงขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ยังส่งผลให้คุณนะคะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานของคุณนะคะ จะเดินไปได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ จะมีความก้าวหน้ามากกว่าในช่วงที่ผ่านๆมานะคะ แต่มันอาจจะช้าสักหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไงคะ คุณก็จะยังได้ความช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้ที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิมากกว่าค่ะ ส่งผลให้เดือนนี้นะคะ การงานของคุณนะคะ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ งานอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณเคยติดต่อไว้แล้วไม่ได้นะคะ ก็จะสามารถติดต่อได้นะคะ ในช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วนะคะ หรือว่าในเดือนนี้นะคะ ใครที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ก็ให้คุณพยายามโปรโมทงานของคุณนะคะ ผ่านโลกโซเชียลเยอะๆนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากค่ะ ส่วนในเรื่องของการลงทุนนะคะ ให้ลงทุนไปเลยนะคะ กับเกี่ยวในเรื่องของโซเชียลมีเดีย โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ในการที่จะโปรโมทสินค้าต่างๆนะคะ คุณจะสำเร็จค่ะ เป็นคนที่มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งแวดล้อมเรื่องของงานนะคะ จะทำให้คุณนะคะ เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะ และประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่ดีมากนะคะ คุณมีโอกาสจะได้รับมอบหมายงานบางอย่างที่ดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรอยู่ในภพลาภะและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั้นนะคะ กับอิทธิพลของไพ่แปดไม้เท้านะคะ ตรงนี้นะคะทำให้ช่องทางการทำมาหากินของคุณนะคะ มันเปิดกว้างยิ่งขึ้นนะคะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณจะมีโอกาสทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะ อาจจะหมายถึงการขยายกิจการหรือเปิดสาขาใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เกิดการที่จะทำให้สำเร็จบรรลุเป้าหมายได้ด้วยค่ะ ส่งผลให้ฐานะทางการเงินของคุณนะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีเงินทองสะพัดมากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะ ถ้าหากว่าคุณนะคะ เกิดท้อใจในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ บางคนสุขภาพก็ไม่ดีอีกนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา ก็เพราะว่าดาวมันเดินเสียนั่นแหละค่ะ แต่พอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ดาวมันขยับเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ คุณก็จะแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะคะ หลายๆด้านเลยนะคะ ก็จะเห็นผลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อาจารย์แปะเหว่าก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ว่าด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะการทำงานของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นเรื่องของการลงทุนลงแรงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในภายหลังนะคะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในวันข้างหน้านะคะ อาจจะอีกสองเดือนสามเดือนนะคะ เป็นต้นไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของที่จะนานกว่านั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้คุณเองนะคะ สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ในระยะยาวๆเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในเดือนนี้นะคะไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณยังต้องเจอปัญหากับในเรื่องของความยุ่งยากใจในเรื่องของการหมุนเงินอยู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ อาจจะต้องมีการนำเงินที่ได้นะคะ ไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่ผ่านมาด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ไพ่สรุปของคุณนะคะ เป็นไพ่เดอะซันนะคะ เดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความก้าวหน้าค่ะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ทำมาค้าขึ้นค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ รวมทั้งคุณนะคะจะมีโชคลาภหรือว่ามีรายได้อื่นๆนะคะ หรือว่ามีช่องทางในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นนะคะนี้นะคะ
และนอกจาก
ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ได้โคจรเข้าไปอยู่ที่ภพสุภานะคะ ซึ่งได้โคจรเข้าไปอยู่ที่ภพสุภาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ยาวถึงวันที่ สิบสาม เมษายนค่ะ ส่งผลให้การเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ จะดีขึ้นค่ะ ถ้าคุณอยากจะไปขอในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะ หรือว่าไปขอในเรื่องของเครดิตนะคะ กับใครในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีนะคะ และการที่ดาวการเงินนะคะอยู่ในภพสุภานะคะ อาจารย์แปะแหววก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ว่าถ้าคุณนะคะได้เงินเพิ่มพิเศษมาจากการทำงานของคุณนะคะ แนะนำนะคะให้คุณนำเงินไปให้คุณพ่อคุณแม่ของคุณนะคะ ซึ่งปกตินะคุณก็อาจจะให้ท่านอยู่แล้วละค่ะ แต่ว่าเดือนนี้ก็ให้มากเป็นพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณจะยิ่งได้กลับมาเพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดนะคะ ในการที่ดาวนะคะเขาอยู่ในภพสุภาค่ะ ก็บอกกันไว้นะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ
สำหรับเรื่อง
ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณจะมีเพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ เขานะคะอาจจะเข้ามาเหมือนกับว่าจะมาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องของการงานนะคะ อยากจะเข้ามาช่วยค่ะ หรือมาเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องอะไรก็ไม่ทราบแหละ แต่จริงๆแล้วที่เขาเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาด้วยทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องการงานนั่นแหละค่ะ บางคนนะคะอาจจะเอางานมาบังหน้าก็ได้นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ดาวเสาร์ที่โคจรไปเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้นะคะ ส่งผลดีในเรื่องของหุ้นส่วนด้วยนะคะ แต่ว่าการที่ดาวเสาร์เล็งลักนั้นนะคะ ยังไงก็แฝงไปด้วยความทุกข์ใจอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วดาวเสาร์ตรงนี้นะคะ ยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ คุณมีโอกาสที่มีคนรักนะคะ มีคนเข้ามาชอบพอค่ะ หรือใครที่เคยคุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วยังไม่คลิกกันนะคะ อาจจะมีการกลับเข้ามาคุยกันนะคะ หรือว่ากลับมาคุยกัน แล้วก็ตกลงคบหากันด้วยนะคะ และได้ผลของไพ่นะคะ คุณอาจจะมีการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ แบบว่าต้องรีบร้อนตัดสินใจค่ะเป็นความรักในแบบที่คุณเลือกไม่ได้นะคะ อาจจะจำเป็นต้องตัดสินใจเพื่ออะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของเงินทองนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะทำให้คุณยังรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจนะคะ กับรักครั้งนี้ แต่ว่าเมื่อตัดสินใจไปแล้วนะคะ คุณก็ต้องยอมรับผลของมันนะคะ เพราะว่าคนรักของคนรักคู่ของคุณนะคะ ก็จะให้การสนับสนุนคุณอย่างดีนะคะ เขานะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเออจะมีฐานะมั่นคงอยู่พอสมควรนะคะ ก็อาจจะช่วยเหลือคุณได้นะคะในเรื่องต่างๆค่ะ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะพบกับความสุขกับเขาเองล่ะค่ะ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีดาวอังคารกับดาวพฤหัสบดีนะคะ เล็งลัคนาราศีกรกฎนะคะ อยู่ด้วยเช่นกัน แล้วก็อยู่ในภพปัตตนินะคะ ก็ถือว่าดวงในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้มาแรงเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็อย่าเป็นเล่นไปนะคะ การตัดสินใจช่วงนี้ถือว่าดีกว่าช่วงก่อนมากนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจคบหากับใครและดูใจคบหากับใครเป็นพิเศษนะคะ มันก็จะไปได้ดีค่ะแต่ก็ย้ำอีกนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าดาวเสาร์ก็ยังเป็นดาวโทษทุกข์นะคะ เล็งลักอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ต้องเปิดเผยในเรื่องของความสัมพันธ์ต่อสาธารณะนะคะ ก็ไม่ต้องเปิดเผยมากนะคะ เพราะจะว่าจะทำให้คุณนะคะ กับคนรักของคุณนั้นนะคะ เกิดความรู้สึกอึดอัดใจได้ค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมๆแล้วนะคะ ก็เป็นดาวที่มันเดินดีแบบนี้นะคะ ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็จะทำให้คุณแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าเดิมมากๆเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์แป๋วแหววก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงิน และก็ความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และหากคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แป๋วแหววด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์แป๋วแหววขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ